วันนี้นะคะคิงจังเทยชายแดนก็มีโอกาสมาทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กทานนะคะ วันนี้มีเส้นหมี่เหลืองนะคะ พร้อมด้วยวุ้นเส้นนะคะ กระเทียมเจียวเหลืองๆกรอบๆไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าคิงจังทำอะไรแต่ตอนนี้น้ำซุปของหนูของคิงจังกำลังเดือดอ๋อมีเส้นนี้อีกเส้นค่ะ เส้นหมี่ซั่วนะคะ เพราะว่ามันเหลือเนาะจากการไหว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำซุปของเรานะคะ เป็นน้ำซุปกระดูกหมูตุ๋นนะคะ พร้อมด้วยไก่ที่เหลือจากการไหว้ก็เอามาตุ๋นนะคะ น้ำซุปหม้อใหญ่ๆหม้อนี้ เชื่อไหมคะว่าเด็กกินกันแค่5คนค่ะ5คน หม้อเบอร์อะไรกินจะรู้จากเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สใหญ่มากนะคะ น้ำซุปหอมน่าจะหอมนะ อยากให้กล้องมีกลิ่นเหลือเกินนะคะ อยากให้กล้องมีกลิ่นเหลือเกินตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ของคิงจังไว้ด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไข่ไก่ตุ๋นค่ะ